สวัสดีทุกคนเนื่องในวันแม่ด้วยนะครับ วันแม่ปีนี้ข่าวสามสีออนไลน์ ขอรวบรวมและจัดอันดับคุณแม่สุดแซ่บของวงการบันเทิงไทย การจัดอันดับนี้เป็นแค่ความคิดเห็นของแอดเท่านั้นนะครับ หากแฟนเพจท่านใด มีความคิดเห็นอย่างอื่นก็มาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างเยอะๆกันเลยนะครับ แล้วเราไปดูกันดีกว่าครับว่า 6 คุณแม่ตัวท็อปแห่งวงการบันเทิงไทยมีใครกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 6 บุ๋มปนัดดา มาเริ่มจากอันดับที่ 6 กันก่อนเลยนะครับ กับบุ๋มปนัดดาหรือแม่บุ๋มนะครับ แม่บุ๋มได้รับเลี้ยง เด็กหลายคนเลยนะครับ เพื่อที่จะส่งเสียจนถึงฝั่งฝันนะครับ ถ้าไม่เรียกแม่บุ๋มแล้วเราจะเรียกอะไรกันล่ะครับ จริงไหม อันดับที่ 5 พลอยชิดจันทร์ พลอยชิดจันทร์กับประโยคที่ติดตัวเธอไปแล้วนะครับ กับคำว่าฉันเป็นประธานบริษัท การเลี้ยงลูกของเธอนั้นก็อลหม่านมากครับกับ4โซนของบ้าน เธอทุ่มไม่อั้นจริงๆครับกับผู้หญิงคนนี้ เพราะเธอเคยแจกอั่งเปาลูกๆคนละ1 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ขอยกตำแหน่งคุณแม่สายเปย์ให้ไปเลยนะครับ อันดับที่ 4 ก้อยรัชวิน ก้อยรัชวินนะครับกับบทบาทคุณแม่มือใหม่ของเธอนะครับ แต่ถึงเธอจะเป็นคุณแม่ไปแล้ว เธอก็ยังสวยไม่ส่างเลยนะครับ เพราะเธอรักสุขภาพของเธอมาก แม้แต่ตอนเธอตั้งครรภ์เธอก็ยังออกกำลังกายให้สุขภาพดี ตลอดเวลาสมเป็นคุณแม่สาย healthy จริงๆครับ อันดับที่ 3 เจนนี่เทียนโพสุวรรณ มาถึง top 3 กันแล้วนะครับ กับคนนี้ครับเจนนี่เทียนโพสุวรรณรายนี้ไม่ต้องบอกครับว่าเธอทำหน้าที่แม่ได้ดีแค่ไหน เพราะตั้งแต่มีข่าวที่ชาวเน็ตไซเบอร์บูลลี่ลูกของเธอ เธอก็ออกมาจัดการกับทุกอย่างทำให้เราได้เห็นว่าเธอรักลูกของเธอมากๆครับ และสัญชาตญาณความเป็นแม่นั้นสูงมาก อันดับที่ 2 แพทณปภา ผู้หญิงคนนี้ผ่านอะไรมาหลายอย่างมากครับ ทั้งเรื่องมรสุมชีวิตทั้งปัญหาต่างๆ แต่เธอก็กัดฟันสู้มาจนได้และเลี้ยงลูกของเธอได้เป็นอย่างดี เป็นคุณแม่ที่ strong จริงๆครับ อันดับที่ 1 ชมพู่อารยา และก็มาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ กับชมพู่อารยา คนนี้ไม่ติดโผก็จะแปลกไปหน่อยนะครับ กับแม่ชมท่านที่เป็นคุณแม่ลูกสามเข้าไปแล้วนะครับ แต่เธอก็ยังไม่แผ่วทั้งความสวยและการงาน ในด้านการเลี้ยงลูกแม่ชมก็เลี้ยงเจ้าตัวแสบทั้ง3คนได้ดีเลยนะครับ เรียกว่ารับมือกับความซนแสบของทั้ง3คนได้เป็นอยู่ดีเลย ก็ครบไปแล้วนะครับกับ 6 อันดับ ทั้งนี้ก็อยากฝากอะไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่างกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ